พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านครับ ใกล้ถึงวันเลือกตั้งสมาชิกสภาอบต. และนายกอบต. ในวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 แล้วนะ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับง่ายๆ ที่หลายคนชอบถามว่าบัตรเลือกตั้งสีอะไร ใช้ทำอะไรบ้าง มาฟังกันเลยครับ บัตรเลือกตั้งมี 2 สี 2 ใบ บัตรสีเขียวใช้เลือกสมาชิกสภาอบต. บัตรสีชมพูใช้เลือกนายกอบต. ทั้งสองใบใช้เวลาเดียวกัน ตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา อย่าสับสน ตรวจตราบัตรให้ดี แล้วกากบาทให้ชัด อย่าขีด อย่าขยำ อย่าเขียนเพิ่ม เดี๋ยวจะกลายเป็นบัตรเสียไม่รู้ตัวนะ จำง่ายๆ เขียวเลือกสมาชิกสภา ชมพูเลือกนายก ออกไปใช้สิทธิ์พร้อมกันทั้งตำบล เพราะเสียงของคุณสร้างอนาคตดีๆ ให้บ้านเราได้จริงๆ สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง